สวัสดีครับ ผม richyTH นะครับ และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ใน รายการ เรื่องสยอง คืนวันศุกร์ครับ และเรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ มีชื่อว่า กลิ่นอับห้องเรียนเฮี้ยน สยอง เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณมิ้น นะครับ <coughs> คุณมิ้นเล่าว่า ในสมัยที่เธอ ยังเป็นเด็กมัธยมชั้นปีที่สี่ ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ปกติแล้ว ทุกเช้า เธอจะเข้าห้องเรียน แต่มาวันหนึ่ง เธอรู้สึก ได้ถึงกลิ่นอับ ที่มาจากเพดาน มันไม่ใช่กลิ่นเหมือนฝุ่น หรือกลิ่นอับธรรมดา แต่มันเหมือนกลิ่นที่ทำให้รู้สึก หนาวสั่นในใจ สิ่งที่น่าขนลุกกว่านั้น ก็คือ เธอมักจะเห็นหนอนตัวเล็กๆตกลงมาจากเพดานหลายครั้ง เธอพยายามบอกครู ชื่อว่าครูออน ซึ่งเป็นครูประจำชั้น เธออธิบายว่า อาจจะมีปัญหาจากระบบระบายอากาศ หรือความชื้นก็ได้ แต่ลึกๆในใจ เธอรู้สึกว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างที่แปลกไปกว่านั้น สิ่งที่ทำให้เธอไม่สบายใจมากที่สุด ก็คือกัน นักเรียนชายที่นั่งอยู่ท้ายห้อง เขาเป็นคนเงียบขรึม ไม่ค่อยชอบพูดคุยกับใคร ทุกครั้ง ที่มินหันมามองที่เขา จะรู้สึกเยือกเย็นแปลกๆ ราวกับว่า เขาอยู่ห่างไกลออกไป แม้ว่าจะนั่งอยู่ห้องเดียวกัน มินรู้ <coughs> ไม่เคยเห็นเขายิ้มหรือมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในห้อง นั่นทำให้มิ้นรู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่ต้องมาอยู่ห้องเรียนแห่งนี้ เรื่องยิ่งแปลกขึ้นกว่าเดิม เมื่อวันหนึ่ง เธอเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงมุมห้อง เงานั้นยืนอยู่เงียบๆ ไม่ขยับเขยื้อน เธอพยายามหันไปบอกครูออน แต่เมื่อครูหันไป เงานั้นกลับหายไปเสียแล้ว ครูออนบอกกับเธอว่า เธออาจจะเหนื่อยมากเกินไป หรือจินตนาการไปเอง แต่จริงๆแล้ว เธอกลับไม่รู้สึกอย่างนั้นเลย เมื่อหลายวันต่อมา หนอนเริ่มตกที่เพดานมากขึ้น กลิ่นเหม็นยิ่งแย่กว่าเดิม ทำให้เธอไม่สามารถทนอยู่เฉยได้ต่ออีกต่อไป เธอจึงตัดสินใจไปถามป้าแดง ซึ่งเป็นแม่บ้านเก่าแก่ของโรงเรียนแห่งนี้ ป้าแดงได้เล่าเรื่องของคนงานที่หายตัวไปในช่วงก่อสร้างอาคารแห่งนี้ ป้าแดงเตือนว่า ห้องนี้มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ อย่าไปยุ่งกับมัน อืมแต่เธอก็หยุดไม่ได้แล้ว เธอด้วยความอยากรู้ เธอจึงชวนครูออนไปตรวจสอบที่เพดานห้องเรียน เมื่อเธอเปิดเพดานขึ้น สิ่งที่ไม่คาดคิดปรากฏอยู่ตรงหน้าของเธอ ศพเน่าเปื่อยของคนที่ติดอยู่ในเพดาน ที่น่าตกใจที่สุด นั้นก็คือศพนั้นคือศพของกัน เธอตกใจจนขาชา ศพที่เธอเห็นอยู่ตรงหน้าเป็นกัน คนที่เธอเห็นว่านั่งอยู่อยู่ที่ห้องเรียนทุกวัน แต่ตอนนี้ เธอรู้แล้วว่ากันไม่เคยมีชีวิตอยู่ที่นี่มาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา สิ่งที่เห็น ไม่ใช่เป็นคนจริงๆ แต่เป็นเพียงเงาของวิญญาณที่ยังคงอยู่ในห้องเรียนแห่งนี้ ตั้งแต่วันนั้น ห้องเรียนแห่งนั้นก็ถูกปิดตัวไป และมิน ก็ไม่เคยลืมเรื่อง เงาของกันที่เฝ้ามอง พวกเธออยู่เสมอ จากเบื้องบน เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เรื่องเล่าเรื่องนี้สยองขวัญน่ากลัวหรือเปล่าครับ ก็สำหรับใครที่มีเรื่องเล่าสยอง ก็สามารถ ส่งเรื่องมาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมมี ช่อง TikTok แล้วก็ช่อง Twitch นะครับ ที่นอกเหนือจาก YouTube เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถสนับสนุนผ่าน คิว อาร์ Code นี้เลยนะครับ ก็ <coughs> สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ